So if you want to buy a house, the first thing you need to do is get pre-qualified with a lender.
โอเค
They'll tell you how much you're allowed to spend.
รถขยะมารับขยะพอดี ทุกคนเห็นไหมมันจะคูลมากเลยนะ ยกถังขยะหนักมากเลยนะคะอันนั้นน่ะแต่ว่ายกได้ ทุเรียนที่นี่นะคะนี่กล่องเท่านี้นะคะ35 เหรียญต่อกล่องนะคะ ประมาณพันกว่าพันกว่านะคะ เท่านี้นะคะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
Hello Welcome back สู่Thicha CK Channel นะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้ชาก็เดินทางไปที่ลาสเวกัสอีกแล้วนะคะชาเพิ่งกลับมาจากลาสเวกัสได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะ แล้วทิชาก็ได้ไปอีกรอบอีกแล้วนะคะทุกคน คือจอเนี่ยหรือว่าพ่อเลี้ยงของทิชาเนี่ยเขาก็มีลูกของเขาใช่ไหมคะ ลูกของเขาเนี่ยมี 4 คนแล้วลูกคนเล็กของเขาเนี่ยกำลังจะย้ายไปอยู่ที่ลาสเวกัสกับจอนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันนะ แต่คือย้ายไปอยู่แบบไปซื้อคอนโดอยู่แถวนั้นนะคะ ทีนี้จอน่ะก็มาช่วยลูกชายเขาขนย้ายของไปที่ลาสเวกัสนะคะ ตอนแรกอ่ะทิชาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาด้วยใช่ไหมก็แค่ช่วยขนของขึ้นรถยูฮออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาขับไกลกันเองนะคะ แต่สรุปคือเขาก็มาวันที่เป็นแบบเป็นวันหยุดของทิชาพอดีนะคะ ก็เลยแบบโอเคเลย งั้นไปก็ได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน 2-3 รอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วแค่เสียค่าเครื่องบินตอนขากลับมาแค่นั้นเอง โอเคค่ะทุกคน นี่ก็เป็นทริปที่แบบว่าเกิดขึ้นไวมากๆนะคะ ซึ่งนิชาก็ไม่รู้ว่าคอนเทนต์มันจะเกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้นก็จะพกกล้องไปทุกๆที่กับตัวนิชาเองนะคะ นี่ทุกคนเราผ่าน Hoover Dam นะคะ มันจะเป็นเขื่อนของที่นี่นะคะ คือก็พยายามที่จะโชว์เพื่อนๆนะคะว่า Hoover Dam เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าเขาสร้างสะพานมาแบบใหญ่มากนะคะ จนแบบว่าเราขี่รถผ่านเราก็ไม่เห็นนะคะ ชาก็เลยได้แค่บอกเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะว่า Hoover Dam เนี่ยมันเป็นเขื่อนของลาสเวกัสนี่แหละ แล้วก็เป็นเขื่อนที่ดังมากๆนะคะ ใครๆก็รู้จักเนาะนั่นแหละก่อนจะถึงเมืองลาสเวกัสนะคะ ก็จะผ่านนี่แหละเขื่อนนะคะเขื่อน Hoover Dam
A few moments later.
นี่นะคะทุกคน Strip มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะก็เลยชาก็ลืมอธิบายนะคะว่า Strip ของลาสเวกัสเนี่ยคืออะไร Strip ของลาสเวกัสเนี่ยมันก็เป็นชื่อเรียกของถนนตรง hotel ที่มันมีแบบว่า hotel ที่มันดังๆอะค่ะ พวกแบบ Bellagio ก็จะมีน้ำพุที่มันมีเพลงด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นโรงแรม Aria โรงแรมที่มันมีTower ของ Paris หรือว่า Caesars อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วโรงแรมที่เราไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ Mandalay ก็อยู่ใน Strip เหมือนกันนะคะนั่นแหละทุกคนเขาก็เลยเรียกตรงนั้นว่า Strip นะคะ เวลาชาพูดถึง Strip เนี่ยชาก็พูดถึงหมายถึงในเมืองตรงนั้นนะคะ สรุปก็คือ Strip ก็เป็นคำเรียกถนนของที่แบบมีแต่แบบพวก hotel famous นั่นเองนะคะ ที่อยู่ในเมืองตรงกลางเนาะ ตอนนี้เราก็ขับผ่าน สวนของซัมมารินนะคะ เขาเรียกว่าสวนของซัมมาริน ซึ่งนิชาลองดูแบบว่า แอปขายบ้านแล้วอะแถวแถวซัมมารินเนี่ยเขามีบ้านแบบคนรวยๆอยู่เยอะมากเลยทุกคนนิชาก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า rich part หรือเปล่า แต่ว่า ในแอปขายบ้านอะมันมีแต่บ้านคนรวยๆอยู่แถวนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูหลายๆคลิปของนิชานะคะ ก็จะเห็นว่าชาไปเมืองไหนก็แล้วแต่ชาชอบไปดูแบบว่าแถบบ้านของคนรวยของใน city นั้นๆนะคะ พอไปเห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่ามีแรงบันดาลใจนะคะ ก็เลยแบบชอบไปขับรถแถวๆบ้านคนรวยใน city นั้นๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ มันก็มีหลายที่แหละ แต่ว่าในย่านซัมมารินนะคะชาเห็นว่ามันมีบ้านคนรวยเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่า millionaire up อะไรประมาณนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคนคะก็หลังจาก 10 hours drive นะคะ เราก็ได้ถึงบ้านของเราสักทีค่ะทุกคน คือความจริงแล้วมันจะใช้เวลาขี่มาจากแอลบูเคอร์กีประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราขี่เป็นแบบ รถขนของแบบนี้ไง มันก็เลยไปได้ช้ากว่ารถปกติทั่วไปนะคะ มันก็เลยประมาณแบบทั้งกินทั้งอะไรแล้วประมาณ 10-11 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนอย่างแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดู reaction มิยากิกันว่าจะดีใจขนาดไหนนะคะ ไม่ได้เจอแค่1อาทิตย์เอง <laughs> ไม่รู้จะดีใจเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่า เพราะเมื่อครั้งก่อนก็อ๋อ อุ้ยนั่นไง ไม่น่าใส่ขาสั้นมาเลย ขวดอีกแล้ว ฮัลโหล Mom เจอกันอีกแล้ว almost every week เลย <laughs> เหมือนอยู่ใกล้อะเนาะแอลบูเคอร์กี้กับนี่อะเนาะ
สปาเกตตี้
ของคนไทยอะ
เออสปาเกตตี้ใช่ไหมนี่เป็นกำมังเลยกินให้หมดด้วย
แล้วของคนไทยอะเป็นเส้นเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ราดหน้า
แล้วนะเส้นเล็ก
เส้นหมี่
เส้นหมี่ใช่ใช่
ใส่เห็ดหอมใส่เห็ด
น่ากินตักให้เลยได้ไหมอะหิวข้าวมากเลย <laughs> เท่านั้นแหละแม่เอาเท่านั้นก่อน
เอาเท่าไหร่จ๊ะ เอา20 บาท
สัก35 Hello Good morning นะคะ พบกับธิชาในเวอร์ชันหน้าสดอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยธิชาตัดต่อคลิปจนดึกมากๆนะคะ ไม่ดึกมากหรอกเช้าเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เลยไม่ได้บอกลาเพื่อนๆเลยนะคะเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราก็พยายามนั่งดูอยู่นะคะว่าวันนี้เราจะไปไหนดีก็อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าทริปนี้มันมาแบบงงๆมากมาแบบกระทันหันมากเลยไม่ได้แบบ plan ว่าจะไปไหนหรือว่าขนาดเสื้อผ้าฉันยังเลือกๆหยิบๆมามั่วๆเลยนะคะ มาแบบแทบไม่มีเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ก็ว่าจะยืมของแม่ใส่เอาเนาะแล้วตอนนี้แม่ชาก็ไปทำธุระข้างนอกนะคะ เดี๋ยวกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวชาจะให้แม่พาชาไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวชาจะดูก่อนว่าชาจะไปไหนดี แล้วก็กินข้าวเช้าให้เสร็จนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปลุยต่อที่เมืองของลาสเวกัสเลยนะคะ
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่รูบิโอนะคะ มันก็จะเป็นร้านอาหารเม็กซิโก
ลูบิโอ
ก็คนอเมริกาอาหารเม็กซิโกนี่ก็คือฮิตมากๆเลยนะคะ ยิ่งเป็นแบบพวกทาโก้อะไรเงี้ยก็ฮิตมากๆนะคะ ดิชาก็ได้สั่งทาโก้มาเนาะก็ร้านนี้นี่ก็
น้ำไปเอา
มาครั้งแรกแล้วลองมากินคืออร่อยมาก ก็เลยมาทีไรก็พยายามที่จะมากินที่นี่นะคะ แต่ครั้งที่แล้วดิชาไม่ได้มา มาแล้วนะคะทุกคนอ่ะ ซอสอะไรเนี่ยแม่ เผ็ดปะ
Spicy heat ค่ะ
<laughs> ถามคนกินยังเนี่ย <laughs> เทให้เฉยเลยเนี่ย
ได้
<laughs> กัดไปแล้วคำหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วอะไรอีก
ทาโก้ชีส
<laughs> ทาโก้ชีสอ่ะ
เร็วเร็ว เออ
อ่ะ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 
เนี่ย อยากกิน
อ๋อ
อร่อยมาก
กลัว
ไม่เอาไอเขาเอาครึ่งหน้าพอเอาแค่นี้แหละ
ไม่ทันและมันอยู่ในกล้องเยอะแล้วแม่ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูคอนโดของแซกนะคะ ลูกของคุณจอนคือมันยัง move in เข้าไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าจะ move เข้าได้ก็พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราแค่มาดูก่อนเฉยๆได้นะคะแล้วก็ทุกคนคะพี่สาวของจอนอ่ะ พี่สาวของพ่อเลี้ยงนิชานะคะ เขาก็เป็นคนขายบ้านนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ดำเนินการซื้อคอนโดมิเนียมให้กับแซกนะคะ ก็จะเป็น master bedroom หรือเปล่า มีbathroom อยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มี closet
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า living room ใช่ไหม small kitchen แล้วก็ laundry room อันนี้น่าจะเป็น bathroom ของ guest room แล้วก็ the second bedroom oh looks nice.
ก็เดี๋ยวชาจะลองถามพี่สาวของจอนนะคะว่าการซื้ออพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่เนี่ย มันจะต้องใช้ใบเอกสารอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะชาก็ไม่รู้ว่าการซื้อบ้านกับซื้อคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยมันคล้ายๆกันไหมเดี๋ยวชาจะลองถามพี่สาวเขาดูนะคะ พี่สาวเขาชื่อแคทตี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็แค่โชว์ให้ดูว่าถ้าจะซื้อบ้านที่นี่ซื้อคอนโดซื้ออะไรที่เนี่ยมันต้องใช้ paperwork อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าอย่างหลาย ๆ คนก็อยากย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่นี้ใช่ไหมคะ มันก็มีเยอะไหนจะเรื่องวีซ่าการทำเรื่องมานี่อะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าวันนี้ชาจะโชว์แบบ ถ้าจะซื้อบ้านซื้อคอนโดที่นี่ต้องมี paperwork อะไรบ้างนะคะ Okay, so
Okay, so if you want to buy a house, the first thing you need to do is get pre-qualified with a lender.
Okay.
They'll tell you how much you're allowed to spend, what you're qualified for.
Okay.
Then after that, then we set you up on an email search and within your price range and what you're looking for, and it sends you listings to see some homes.
Okay.
And then after you find a home, then you submit an offer.
Okay.
And then if they accept it, then you're in escrow. And you have to put down the earnest money deposit, which goes towards your down payment. And then you'll have a down payment that's due at the end.
Okay.
And then you have to have closing costs, which are like this place is somewhere between 3,000 and 4,000. Earnest money deposits are about 2,000 to 3,000.
Okay.
And down payment, that's just up to your lender on what you're qualified for.
So it's just the same thing, a house, a condominium or apartment, it's just almost the same thing, right?
Yeah,
Or
house, condo, townhouse, yeah.
Okay, thank you.
โอเคก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ ฉันก็ถามเขาแล้วว่ามันต้องมี paperwork อะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งบางคำชาก็ไม่เข้าใจเขาว่าเขาพูดอะไรเดี๋ยวชาไปถามจอห์นอีกทีนะคะว่าเขาพูดอะไรเดี๋ยวชาใส่ซับไทยให้เพื่อนๆนะคะ
One hour later.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ชาเนี่ยชวนให้แม่พาไปที่ Bangkok Market อีกรอบนะคะ ซึ่ง มันมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้ก็คือแม่ยังไม่เคยขี่ไปถนนใหญ่ที่นี่เลยใช่ไหมก็คือขับ around แต่ไม่เคยแบบ ออกไป freeway ใช่ปะ เออแล้วทีเนี้ยปกติเขาขับรถอีกคันนะคะ แต่ว่า อีกคันมันอยู่ข้างหลังไงขี้เกียจ move รถใช่ไหมวันนี้เขาก็เลยจะขับจี๊ปเป็นครั้งแรกบนถนน freeway ของที่นี่ <laughs> ทุกคน <laughs> ธิชาควรไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ดูจากทรงแล้ว <laughs> โอเคใช่ไหม You think you could? <laughs> ขอคาด seat belt ก่อนละอันแรกอะ อัปเดตนะคะ ดูจากทรงแล้วน่าจะโอเคอยู่ เพราะว่ายังไม่ทันถึงในเมืองนะคะ เป็นทางตรงๆ ก็ยังพอได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าพอเข้าไปในเมืองแล้วเลี้ยวทรงเลี้ยวขวามันเยอะเนี่ยมันได้หรือเปล่า แถวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ เป็นย่านซัมบารินนะคะ ก็จะแบบว่าเป็นย่านที่แบบ มีตังค์นิดหนึ่งเนาะเออถนน freeway เขาก็เลยบอกว่าจัดเต็มนิดหนึ่งแบบสะอาดมากนะคะ ซ้ายขวาก็คือ clean อะแบบเอาหินเอาอะไรมาแปะมาวางเนาะแล้วถนนนี้เขาก็ขีดเป็นเส้นๆด้วยนะคะ เพื่อ รถไม่ให้ถนนมันลื่นนะเนาะเออใช่เห็นทั่วเมืองเลยนะคะเขาก็จะขีดเป็นเส้นๆอย่างนี้ทุกที่เลยนี่นะคะเป็น hotel และคาสิโนของ Red Rock นะคะ ก็จะอยู่ในย่านของซัมเมอรินนะคะ ก็ที่ลาสเวกัสเนี่ยจะไม่ได้มีแค่ hotel อยู่ใน Strip ในใจกลางเมืองนะคะ ตามแถวๆหมู่บ้านตามอะไรเงี้ยก็จะมี hotel แล้วก็คาสิโนอยู่ทุกที่เลยนะคะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเนาะเขาก็คงแบบบางทีเขาก็มาที่นี่ซะส่วนใหญ่เนาะพอจะปาร์ตี้ไปอะไรก็คงไปในเมืองนะคะ แต่พูดถึงว่านักท่องเที่ยวเขาก็คงเที่ยวใน Strip ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็แบบคนที่อยู่ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมานี่ใช่ไหมแม่แบบเอออยู่นี่นานแล้วก็มาแถวบ้านก็ได้อะไรเงี้ยคาสิโนได้เหมือนกัน ใช่ใช่โอ้โห คุณกิรณาคุณมาถึง Bangkok Market ได้ยังไงเนี่ย ทุกคนคะ คือลูกๆของคุณกิรณาก็คือนั่งเก่งตลอดทาง <laughs> พยายามช่วยดูGoogle Map คือแม่เหมือนแม่รู้ใช่ไหมมา แต่พอมาขับเองก็รู้สึกแบบ freak out นิดนึงก็ต้องแบบดูอยู่ดีใช่ไหม
Google อย่างเดียว
คน ร้านหน้าร้าน Bangkok Market ร้านอาหารไทยเขาก็จะมีคนไทยแบบว่าแบบติดเนี่ย คุณมาทำงานได้นะ คนไทยด้วยกันก็มีงานให้อะไรอย่างเงี้ยก็ดึงเลขไปได้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ดูว่าเรา interesting งานไหนนะคะ
A few minutes later.
ทุกคนเราก็ได้เสียตังค์ไปประมาณ 400 เหรียญได้ก็เรียบร้อยแล้ว ยังไม่หยุดนะคะ ขับรถมันเกินมาที่ไชน่าทาวน์ต่ออีกแล้ว มาผลาญเงินต่ออีกแล้ว
เพิ่งหัดขับรถมายันไชน่าทาวน์
โอ้โหดูแม่ ยุให้ขับนิดหนึ่งไม่หยุดเลยนะ จะได้กลับบ้านไหมอะ
ขับ
เงินในบัญชีหมดแล้วนะ โอเคแม่ค่าจ้างขับรถมาพริกหนึ่งต้นใช่ไหม
หอม
เฮ้ย
หอมมาก
นี่ถ้าคืนนี้บอกว่าแสบหน้านี้คือไม่แปลกใจเลยนะ
มันเป็นพริก มันเป็นพริกที่แบบหอมมากอ่ะโอ้ดูดิ
<laughs> พริกขี้หนูปกติแต่พอมาอยู่อเมริกาแล้วคือสุดยอดเลยเหรอ
มันมีค่ามากเลยพริกที่นี่คือแบบมันหายาก
มีค่ามากใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> โอเคที่มานี่เหตุผลก็คือเจ๊บอกว่าเขาเจอกำไลอันหนึ่งที่แบบชอบใช่ไหมเราจะไปซื้อใช่ปะ คือมันอยู่ชั้นบนใช่ไหม ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ชาก็ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ชาก็ได้ซื้อทุเรียนมาด้วยนะคะ แต่ว่าชามานั่งกินอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจอนแล้วก็ลูกของเขาเนี่ยเขาเป็นฝรั่งเนาะเขาก็จะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงก็เลยกินนอกบ้านนะคะ ไม่ได้กินในบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะแบบทั่วบ้านนะคะเขาก็จะนึกว่าแบบแก๊สที่ไหนรั่วที่ไหนได้ทุเรียนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุเรียนที่นี่นะคะเนี่ยกล่องเท่านี้นะคะ ประมาณ500 กรัมหรือเปล่า500 กรัมนะคะ ก็จะ35 เหรียญต่อกล่องนะคะ ประมาณ
พัน
พันกว่า
พันหก
พันกว่านะคะ เท่านี้นะคะ ทุเรียนมาถึงอเมริกาได้นี่คือชาร์จหูฉีกเลยนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนานๆทีนะคะ กินให้พอหายอยากพอนะคะ อะไรเนี่ย
กินด้วย
มาขอด้วยเหรอ
อืม
โอเคทุกคนชิ้นนี้นี่ก็ได้ประมาณ 300-400 ได้แล้วนะคะ 300-400 บาทชิ้นเท่านี้ ไม่เป็นไรกินพอหายอยาก โอเค มันจะฟินกว่านี้นะคะ ถ้าแบบว่า ไปซื้อตามแบบ ข้างถนนประเทศไทยใช่ไหมเขาจะเอามาขายตามหลังรถกระบะใช่ปะ ไม่เป็นไร Good morning ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะที่ชาอยู่ลาสเวกัสและก็เป็นวันสุดท้ายที่ชาอยู่ที่ลาสเวกัสเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชามี flight บินกลับไปที่เมืองของชาเนี่ยตอน 10 p.m. นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี all day เลยนะคะที่ให้เที่ยวเมืองนี้ แล้วคือตอนนี้เนี่ยแม่ชาจะพาไปชาไปทำเล็บนะคะ ซึ่งเกิดมาฉันไม่เคยทำเลย แล้วคือชาเป็นเด็กเสิร์ฟไงชาว่าแม่ไม่ทำหรอกแม่อย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรทำแบบสั้นๆก็ได้อะไรเงี้ยชาโอเคงั้นลองดู แล้วก็ตอนนี้ก็ทำ appointment เรียบร้อยแล้วกำลังขี่รถไปที่ร้าน nail shop เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทุกคนก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะคะเพราะฉันไม่เคยทำเลยนะทุกคน แล้วหลังจากที่ชาทำเล็บเสร็จนะคะ เราก็จะไปช่วยแจ็คนะคะ หรือว่าลูกคุณจรเนี่ยย้ายของขนของเข้าคอนโดใหม่นะคะ ก็คือตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถย้ายเข้าไปได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ทำเล็บเสร็จก่อนเนาะแล้วก็ไปย้ายของเข้าคอนโดใหม่กันค่ะ รู้สึกแปลกมากทุกคน
The one who do your nails, she's my sister.
ไม่เคยทำเลย ฮัลโหลทุกค ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่จะช่วยดูเห็นไหม คือมันไม่เหมือนอะไรที่แบบว่าที่ชายอยากได้นะคะ แต่แบบก็ไม่เป็นไรเนาะก็เลยไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มีสีที่ match กับแพรนะคะ เห็นไหมสีเดียวกันเลย ทุกคนคะนี่กลับมาถึงบ้านพอดีนะคะ รถขยะมารับขยะพอดี ทุกคนเห็นไหมมันจะ cool มากเลยนะ บ้านเราคือแบบใช้คนหยิบขึ้นไว้ฮะอันนี้มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเหมือน machine ใช่ไหมเนี่ยยกถังขยะหนักมากเลยนะคะอันนั้นน่ะแต่ว่ายกได้เห็นไหม ยกไปเท
One hour later.
ทุกคนค่ะก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นผู้ชายโสดคนเดียวนะคะ มันก็เลยไม่มีของมาก <laughs> ฉันก็เลยแซวเล่นบอกว่าถ้าคุณมีครอบครัวมันต้องเยอะกว่านี้นะเขาก็บอกว่าฉันไม่มีครอบครัวดีกว่าถ้างั้นนะ <laughs> เพราะว่ามันบอกว่าแค่นี้ฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วย้าย <laughs> ทุกคนคะเราก็จะไปต่อกันที่โรงแรมของเวนเลยนะคะ ที่ชาถามจอนเมื่อกี้นะคะ ว่าทำไมมันมีสองตึกเหมือนกันเลย เขาบอกว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าเมื่อก่อนแบบ คนที่เป็นสามีเขาสร้างอันนี้ใช่ปะแล้วเขาก็ดีไซน์ที่จะสร้างให้เมียเขาก็เป็นตึกนี้ Encore แต่ทีนี้ตอนนี้เขาก็หย่ากันแล้ว แต่ก็ยังเป็น same business นะคะเขาก็คือเหมือนกันสองตึกนี้ก็เป็น business เดียวกัน แต่ว่า เออนั่นแหละ โหหน้าแดงมากเลยอะทุกคน โรงแรมนี้คือแบบว่าเขาตกแต่งจะเป็นสีแดงๆหมดเลยอะ <laughs> จะบอกว่าตอนนี้ชากำลังหาร้าน Cartier นะคะ เพราะว่ามีคนฝากซื้อจิวเวลรี่จาก Cartier นะคะ ชาก็เลยพยายามหาอยู่ว่าCartier อยู่ที่ไหนนะคะ นี่นะคะทุกคนเดินมาสักพักก็ยังไม่เจอสักที ก็เลยถามกาดแถวนี้นะคะ เขาก็เลยให้แผนที่มาซะเลยนะคะ <laughs> ก็เลยจะหาง่ายขึ้นนิดหนึ่งเนาะ เจอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนเนาะไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวขอทำธุระเสร็จก่อนนะคะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ชายก็ ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ airport นะคะ ก็ได้เวลาที่จะกลับบ้านอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้มาอีกนะคะ เหมือนทริปนี้ใช่ไหมเพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็เราก็จะมาที่นี่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าที่นี่โอ้มีอะไรให้ถ่ายเยอะเลยนะคะ มาเป็น 10-20 รอบหรือ100 รอบก็ถ่ายไม่หมดนะคะ ที่นี่คือเมืองเขาใหญ่มาก ตรงนั้นคือ Strip นะคะเห็นไหม อันนี้คือโรงแรมที่ชาพักครั้งที่แล้ว Mandalay Bay แต่ดูเมืองเวล Strip นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะคะ เพราะว่า airport เขา own อยู่เขาเป็นเจ้าของนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรบิ้วแถวนี้ ก็เลยจะเห็นแบบ Strip ได้ชัดเจนมากนะคะ Yeah.